อามิเนาะสานิ อาสารพิลมรส อาแอสอดอลิ อัมภัยเกื้อกูล อุทุมพรเลืองดิต เอกชาติราชพิบูล เอกวุฒิทองดี ไอนีอีตัมบุรี ฮานีจอเลาะ ฮายาลีอาลี บริหารธุรกิจบัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองกมลวันสำลี ดวงแขชีลั่น ถาวรร่วมพันธ์ รัสิตาสุวรรณศิลป์ อภิญญาตีโสพล อานัทโบกทอง บริหารธุรกิจบัณฑิตกนงวันเลืองศรี กนกชนสว่างศิลป์ กรกมลชัยพิทักษ์ เกียรติพิรุณทองรัตน์ จันจิราแสงสว่าง จริยาปิ่นทอง จริยาแป๊ะเส้ง จรินศรีสะสัง จตุพรเสนาสนอ จิตติบัวตูม จิตติเอกนก จริวันชินวงศ์ จิราพรทองแป้น จตุมาศเมฆนิติต เจนจิราเจนนาเทพ เจนจิราเส้งบุญ เจริญพรผลทวี ชนิดาเพอเหิม ชนธิดาแก้วเกาะสะบ้า ชุติมาชัยภักดี ชุติมาพิทักษ์วงศ์ ชุลีพรอิสโล ทิติยศสุวรรณคง ณติกรสุขสวัสดิ์ ดิษชัยอมรรัตน์ ดุษฎีสุเพียร ตีรัตน์สุวรรณสมบูรณ์ ทิติธงเต็มภาชนะ ธีรยุทธ์อัศทรัพย์ ณตกรชัยเกษตรศิลป์ นนทลีนวลนิ่ม นพดลจำเนียน นลิศลาหมัดมิน นเรศรัตนกรีธากุล นันทกิจเจียมานะสมบัติ นันทิยาลักยอด นาถพงษ์พรมทอง นิตยาเหมือนขาว ว่าที่ร้อยตรีหญิงนิสาชนรอดแก้ว นุชนาถดิตละ นูวัสนีอีซอ บัญชาอาจหาร บุญธิดามารยาพร บุญจริตทวิสัง บุภาพันธ์นันทการ เบญจวรรณแก้วอุบล ปัทมาการจนะสะดุ้ง ปัทมาบุญเพชรศรี ปิยรัตน์ช่วยน้อย ปิยนันท์นวลนิ่ม ปิยาออนฮาอุลา พงศธรสุขสัง พรเทพพิทักษ์จินดา ว่าที่ร้อยตรีหญิงพันทิพย์แก้วประเสริฐ พัชระหั่นโตน พัชรินดวงมุสิ พันธิพาปานพรหม พิเชษรักษา เพียงขวัญศรีสุวรรณ ฟรักตูกาลี พานิดาพลศรี มานัญญากิจศึกษา มริวันศรีนวลขาว มันธนาชูรัตน์ เมธินีสุวรรณชาตรี ยุวดีกาญจนามัย ลอฮิยาสาและ รัติการปานมาศ รัตดาวันพรหมจันทร์ ราตรีแก้วศรีจันทร์ ลูกนภาแก้วกับทอง ลิมพิษทองสม วชิราคงใหม่ วนารัตน์สิทธิสาร วัชราพรชูช่วย วารุณีชัยโม วัชรีอยู่หนู ว่าที่ร้อยตรีหญิงวัฒนาพิชัย วาสนาบัวศรี วิทยาพิมล วิมลรัตน์สารกูล แวไซนาซือแม สิริขวัญศรีทองกุล สิริขวัญสุวรรณะ สิริพรทองเพชรคง สุภกรสุขปรี สมจิตนวลบุญ สมชายทองคำ สันทัศนาท่ม สาลีสะวัง สิริภาแสงมาก สุกัญญายอดทอง สุกันดาทองสุริยวงศ์ สุพรรษาเป้านาค สุพรรณสอนหนูจีนเส้ง สุมาพรจำเนียน สาวลักษณ์หนูเอียด หฤทัยหนูสม อนงนาถองอาจ อนวัฒน์เนียมสง อมรรัตน์ชูแสง อรวรรณกิติวรพัฒน์ อันนัทมีสะ อาชะดีนุ้ย อานนท์หวังชิดนาย อีเลียสาแมะ อุไรวันมืดทอง เอกพจน์วรรณเลปกรณ์ เอมออนภูสิทธิรัตนาวลี